สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมวาดภาพระบายสีวิธีการป้องกันภัยในวันนี้นะคะ คุณ kru.phueng ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาวาดการป้องกันภัยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยจากการเล่นนะคะ การป้องกันภัยจากสัตว์มีพิษ หรือการป้องกันภัยจากผู้อื่นนะคะ ก็สามารถที่จะ วาดลงไป บนใบงานของเด็กๆได้เลยค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณ kru.phueng ก็จะมาสาธิตวิธีการวาดภาพนะคะ การป้องกันภัยอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ในการทำงานศิลปะวันนี้นะคะ ก็จะมี 1. ใบงาน 2. สี 3. ดินสอหรือปากกาค่ะเด็กๆ ค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณ kru.phueng ก็จะมาสาธิตวิธีการวาดภาพระบายสี วิธีการป้องกันภัยนั่นเองค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อตนเองนะคะ ลงไปในช่องแรกค่ะ ช่องที่2นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใส่วันที่ลงไปค่ะ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เด็กๆสามารถที่จะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เขียนวันที่หรือว่าชื่อเด็กๆให้ได้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะระบายสีได้ตามจินตนาการเลยค่ะ อันนี้คุณ kru.phueng ก็วาด เด็กนะคะกำลังเล่นชิงช้าแต่เล่นอย่างระมัดระวังค่ะ คือแฝงชิงช้าเบาๆนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเป็นการป้องกันภัยจากการเล่นเครื่องเล่นสนามนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ แล้วนี่ก็คือผลงานที่เสร็จแล้วของคุณ kru.phueng นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมบันทึกคำพูดนะคะ โดยการให้ผู้ปกครองนะคะ เขียนด้านล่างให้นะคะว่า เล่นอย่างไรนะคะ ถึงจะเป็นการป้องกันภัยนะคะ ให้ไม่เกิดอันตรายนั่นเองค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ คุณ kru.phueng ก็จะเขียนว่า เป็นการเล่นชิงช้านะคะ แต่เล่นอย่างระมัดระวังแล้วก็แฝงเบาๆค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือ ผลงานที่เสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปชิ้นงานของตนเองส่งมาอวดคุณครูแล้วก็อวดเพื่อนๆในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณ kru.phueng ก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนสวัสดีค่ะ